สวัสดีค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ เข้าป่าหาเห็ดค่ะ เห็ดบ่ค่อยมีค่ะพี่น้อง มาพ้อนี่สองดอก เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งไอ้นี่ เห็ดเผิ้งแม่มด หรือว่าเห็ดเผิ้งไอ้เลือดเด้อค่ะพี่น้อง ตุมุตุมิ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ นี่ ไปค่ะพี่น้อง หาต่อ หาต่อ ได้เห็ดมันปูมาอยู่ค่ะพี่น้อง ไป บ่ได้เห็ดกะชมธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ซังหลายยักษ์ใหญ่แมงมุมนี่ บ่มีเห็ดกะชมธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ เห็ดบ่ค่อยมีแล้วค่ะพี่น้อง พาชมธรรมชาติค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ เพื่อมันถืกจังหวะพ้อเห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เข้าป่า <laughs> ไปเข้าป่า หม่องนี้บ่แม่นป่า ไป ย่างไปนำกันค่ะพี่น้อง บ่ต้องเข้าป่ามืดทึบเด้อพี่น้องเด้อ ฝนมันตกก็เลยอยากมาหาค่ะพี่น้อง ฮู้อยู่ดอกว่า โอ้ย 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 ยุง ยุง เป็นหยังนี่พี่น้อง โอ้ย เป็นหยังนี่ โอ้ย เห็ดตัวนี้พี่น้อง หัวจะขึ้นนี่ สิขึ้นอีกติ ฮะ กินสิเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อ้าว สิขึ้นอีกติค่ะนี่ โอ้ย งามอยู่ เอาไปผสมกันค่ะ เดี๋ยวให้ ฝนมันตกไหมคะพี่น้อง ฝนมันตกก็เลยมาเบิ่งเนาะ เพื่อเพิ่นสิลักขึ้นเด้อพี่น้อง ก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะ บ่ได้ก็ถือว่าย่างเบิ่งธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่ได้เห็ดดอกงามๆ หรือว่าพ้อดอกงามๆ เนาะค่ะ ทางนี้มันขึ้นไปแล้วเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง มันขึ้นไปแล้วเทื่อหนึ่ง ที่มาหา ที่มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้มารอบสองค่ะ เพราะว่าฝนตก รอบแรกนั่นมันขึ้นบ่หลาย เพราะว่าดินมันแห้งค่ะพี่น้อง รอบนี้ฝนตกข่อยก็เลยมาอีก มาเบิ่งเนาะ เออ ก็ยังมีพี่น้อง นี่ดูค่ะ นี่ดูค่ะ นี่เพิ่นหัวแต่ขึ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย สิมีให้ขึ้นอีกอยู่เด้นี่พี่น้อง นี่ ป๊าด ดอกตะมุตะมิ สิได้มาหาอีกอยู่เด้นี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ สิได้มาหาอีกอยู่เด้ค่ะ สันเห็นดอกตูมมันขึ้นจังซี่ มันต้องได้ลุ้นอีกค่ะพี่น้อง ได้ลุ้นอีก แล้วก็เห็ดผึ้งแม่มดก็ขึ้นตุ่มๆ พี่น้อง ข่อยว่ามีลุ้นอีก มีสิทธิ์ได้ลุ้นอีก โอ้ มาทางพี้พ้อตูมอยู่ โอ้เนาะ เฮ็ดให้ใจฟูพี่น้อง <laughs> เอ้ย เฮ็ดให้ใจฟูเด้นี่ เฮ็ดให้แบบ โอ้ มันยังสิขึ้นอีกอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมีตูมเนาะ มีตูมมันยังสิขึ้นอีกอยู่นี่ คิดไปค่ะพี่น้อง ย่างเบิ่งไป สิไปเนินพุ้นบ่น้อพี่น้อง เนินพุ้นมันหลาย แต่มันยังบ่ทันขึ้นเด้อ พ้อดอกสองดอกก็เก็บไปค่ะพี่น้อง เห็ดมันปู เอา คนพาเนี่ยหมาย่าง ไปค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้หมอเองค่ะพี่น้อง ปาดปาด ดีใจเด้นี่พี่น้อง เห็นเห็ดขึ้น เห็นตูมมันเนาะ นี่มันหยังล่ะพี่น้อง นี่มันหยังล่ะ แม่นบ่ บ่แม่นพี่น้อง <laughs> เฮ้ย คือตูมงามแท้ คือตูมงามแท้ <laughs> คิดว่าเห็ดไอ้นั่น โอ้ย นี่เห็ดหยังน้อนี่ เบิ่งค่ะ นี่ บ่กล้ากินเด้อแบบนี้พี่น้อง มันเห็ดขอนสนบ่ บ่แม่นดอกเนาะ นี่ บ่กล้าเก็บค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ย่างต่อ ย่างต่อ โอ้ย ก็ดีใจอยู่เด้นี่ ได้สองตูม กะฮู้ว่า เออ เห็ดมันสิขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้อง ไป ไปอีกที่หนึ่งค่ะ เก็บไปค่ะ ทีละดอกสองดอก <laughs> มันขึ้นบ่หลายคือประเทศอื่นค่ะพี่น้อง <laughs> มันขึ้นบ่หลายคือประเทศอื่น เก็บไปหม่องละดอกสองดอก เอาไปทอดไข่ค่ะพี่น้อง ทอดใส่ไข่แซ่บเด้อ เอาไปทอดใส่ไข่แซ่บ ไปค่ะ ย่างหานำกัน มันบ่ได้ก็จะว่า <laughs> ข่อยเด้อพี่น้อง มันหยังขาวๆ พุ้น ก็คือว่ามาย่างชมบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง ชมธรรมชาติเนาะค่ะ พุ้นพี่น้อง เหลือง เหลืองเออเฮออยู่พุ้น นี่เห็ดเมาค่ะ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ดอก เบิ่งดอกพุ้นค่ะ งามอยู่ งามอยู่ นี่ เน่าแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ ดอกใหญ่อยู่ เก็บไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนี้ใหญ่คัก งามคักค่ะพี่น้อง นี่ ย่างหามันก็พอได้เด้อพี่น้อง เนาะ ดู ดูค่ะ ดอกนี้งาม โอ้ย มันบ่คือประเทศเพิ่นเนาะ <laughs> ประเทศข่อยนี่มันคือหากินยากแท้พี่น้อง โอ้ย ออกหม่องหั้นดอกหม่องนี้ดอก ว่าซั่น ยืนแนมก่อนค่ะ ยืนแนมก่อน ไปค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แหน่เด้อค่ะ เบิ่งป่าไม้ ป่าไม้งามๆ ธรรมชาติดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง Thank you to everyone for watching. ขอบคุณนะคะพี่ๆ เพื่อนๆ ที่มารับชม ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เฮงๆ ปังๆ ทุกบ้านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน